เก่าไปใหม่มา อดทนเพราะรัก
รายการนี้เหมาะกับคนที่ชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ ไม่เหมาะกับคนโลกสวยและคนที่รับไม่ได้กับความจริงของไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำนาย
สวัสดีค่ะ ชาวคนโสดนะคะ ราศีกุมนะจ๊ะในเดือนพฤษภาคม หกหก นี้ ดวงความรักของคนโสดและคนมีคนคุยนะคะ จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ มาพบกันนะคะ โอเคค่ะ ดูที่ keyword เนาะเนี่ย keyword เนาะเก่าไปใหม่มานะคะ แต่ keyword แม่หมอขอให้เพิ่มเติมนิดนึง เก่าไปใหม่มาในที่นี้ แต่ใหม่มาเราก็ยังคาดหวังรอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเราเช่นกัน นะจ๊ะ โอเค มาดูกันนะคะว่าความรักของคนโสดชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูไพ่ยิปซีนะคะ ใบแรกไพ่หกถ้วยขึ้นมา หนึ่งดาบคิงถ้วย Justice และไพ่ Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่แถวบนนะคะ แถวแรกเนี่ยหมายถึงว่าชาวราศีกุมนะคะ ในบางท่านบางคนเนาะจะเจอปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับคนคุยนะจ๊ะ หมายถึงว่าคนคุยที่ผ่านมาเหมือนเจอทั้งคนที่ไม่ดี เจอทั้งคนที่ไม่จริงใจ บางคนเจอคนที่แบบเหมือนจะดีนะในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วก็แตกหักกันเพียงเพราะว่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึก รวมทั้งตัวเราด้วย รวมทั้งตัวเขาด้วยค่ะเนาะ แล้วไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา มันมีความต่างอะไรหลายๆอย่างกับคนเก่าๆที่ผ่านมา มันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ ใบล่างขึ้นมานะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมาไพ่ Hangman ขึ้นมา Temperance ขึ้นมา The Lover ขึ้นมาด้วยค่ะ ความหมายก็คือนะคะ อันนี้เก่ามันไม่เลิศใช่ไหม เก่าอ่ะมันออกไปละไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะ และไพ่ The Lover นี่ขึ้นมาด้วยนะคะ หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะจ๊ะ ชาวราศีกุมเนาะ เนี่ย The Emperor ขึ้นมานะคะ บางคนคาดหวังรอคอย แม่หนูจะมีแฟนต่างชาติไหม นี่จ้ะ The Emperor นี่คนไกลแน่นอนนะคะ บอกไว้เลย คนที่จะเข้ามาคนใหม่ชาวราศีกุมนะคะ ที่โสดนะคะ หรือมีคนคุยแล้วเนาะ ก็คืออาจะเป็นคนไกลค่ะ ที่จะเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่ว่าการที่เขาเป็นคนไกลเนี่ย เราก็เคย เราก็เลยหวั่นไหว หรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะทาง ความไม่ชัดเจน ความไม่มั่นใจอะไรเงี้ย เกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวราศีกุมเนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราแล้วแหละนะคะเนาะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังนะ จะแบบมีปัญหากับคนคุยนะคะ ถ้าคุยอยู่แล้วเขาแบบมีลักษณะที่เมื่อก่อนดี ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป และเริ่มมีความลับมากขึ้น เริ่มแบบ นั่นนี่นู่นมากขึ้น ให้ระมัดระวังเขาจะเจ้าชู้ แล้วเขาก็จะแบบอาจจะแตกหักกับเราไป แล้วเราก็จะได้เจอคนใหม่ตามมาทีหลังนะคะ แต่เด็กถือดาบขึ้นมานะ เรายังมีความลังเลสับสน เรายังไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวคนใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เพราะไพ่เลขหกนี่ขึ้นมา คือให้เรารอคอยไปก่อน ให้เราอดทน อดทนเรียนรู้อะไรกันหลายๆอย่างไปก่อน เพื่อให้มันมั่นใจจริงๆ แล้วเราเพื่อที่จะได้เราไม่ผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะ เนาะ แต่คนใหม่เขาดูจริงจังนะ เป็นคนอายุมากกว่า ด้วยนะคะ ในบางคนจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วยเนาะขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ในการตัดสินใจขอให้เลือกดีๆ ขอให้คิดดีๆแล้วกันนะคะ มีคนใหม่เข้ามาเป็นคนไกลแน่นอนนะจ๊ะก็ตรงกับ keyword ที่ว่าเก่าไปใหม่มานะคะ ชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาหกหกนี้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าเออตรงกับใครนะคะ อย่าลืมอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ให้กับคลิปแม่หมอด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะสำหรับคนมีคู่คนมีแฟนหรือว่าคนมีความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะเนาะ สำหรับต้นคลิปนะจ๊ะที่แม่หมอให้ keyword ไปนะคะ อดทนเพราะรักนะจ๊ะอดทนเพราะรักนะคะ ดูที่ keyword ได้เลย อดทนเพราะรักหมายความว่าอะไรเลขห้าขาว เลขห้าไม่ใช่ขาวสิเนาะให้เลขห้าแดงกับเลขห้าดำหมายความว่าเรามีความสับสน มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะจ๊ะอันนี้คือตัวเราอยู่ตรงกลางเนาะมาดูกันว่าอดทนเพราะรักเป็นยังไงนะคะ ใบแรกนะคะไพ่ยิปซีเนาะ The World ขึ้นมา Strength Chariot ห้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกเหรียญนะคะใบแรกนะคะ The World เนาะเรามีความแบบเหมือนตอนนี้เรากำลังทบทวนอยู่กับตัวเองนะคะกำลังใช้ความคิดใช้สติที่มีเหลืออยู่บ้างไม่มีบ้าง ก็คือให้เราได้แบบทบทวนกับตัวเองว่าเออ Strength เนี่ยเราอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยกับการที่มีความรักกับเขาเนี่ยเรามีความสุขจริงๆใช่ไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและในอนาคตสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้จริงๆใช่ไหมนะคะมันเกิดความลังเลสับสนใจนะคะใจหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยที่ต้องมาทะเลาะแล้วก็ให้อภัยกันอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนี้มันเลยรู้สึกให้เราแบบมันมัน toxic อ่ะมันไม่สามารถที่จะจัดการได้หรือว่ามันไม่แล้วสิ้นสักทีอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆที่มันเกิดขึ้นเนาะก็ในบางท่านบางคนก็เริ่มลังเลละจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะอดทนดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เหมือนแบบว่าเอออยู่ด้วยกันมานานหรือว่ามีความรู้สึกที่มากล้นไปแล้วเราไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้หรือว่าไม่สามารถตัดเขาออกไปจากชีวิตได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะในบางคนบางท่านนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้จะปิ๊งเกิดไอเดียขึ้นมาว่า ความรักครั้งนี้ ฉันสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะเนี่ยบางท่านบางคนไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองละฉันมีงานทำฉันมีเงินฉันทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องง้อเขาและฉันไม่จำเป็นต้องมองงองอเท้าหรือร้องขอความรักจากเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางท่านเนาะสองดาบขึ้นมาเลือกที่จะตัดนะคะบอกเลยแต่ว่ายังขาดยังตัดไม่ขาดนะคะในการตัดครั้งนี้เนาะเรายังต้องมีเรื่องให้ตัดคุยหรือว่าเจรจากันหรือมีอะไรกันอีกแน่นอนยังไม่จบกันในภายในครั้งเดียวนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เนาะแต่บางคนที่ตัดไม่ได้นะคะสองดาบบางคนหมายความว่าฉันยังไม่ตัดฉันยังเลือกเขาไม่ได้ควีนถ้วยฉันยังรักเขาฉันยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่นะคะในบางการกระทำของเขาเขาก็ยังดีกับฉันอยู่นะคะแล้วฉันก็เต็มใจที่จะอยู่แบบนี้หรือว่า เอ่อก็ไม่ได้รู้สึกดีแต่ก็ยังไม่อยากขาดเขาไปเพราะฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางคนนะคะชาวราศีกุมเนาะก็ขอให้ผ่านเดือนนี้ไปให้ได้นะคะเนาะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาไม่งั้นมันจะเหนื่อยมากขึ้นนะคะถ้าเกิดความลังเลอะไรสับสนอะไรนะคะเดี๋ยวเวิร์กขึ้นมาแม่หมอขอให้คิดถึงตัวเองให้มากที่สุดนะคะต้องรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะเพราะเวลาที่ทะเลาะกันหรือเวลามีปัญหากันเขายังรักตัวเขาเลยเนาะก็ไม่อยากเสียให้ใครมีปัญหากันเนาะแต่ว่าการที่เราถอยออกมาคนละก้าวและลองมองมุมที่มันเป็นมุมกลางจริงๆและลองรักตัวเองดูบ้างบางทีเราอาจจะรักเขามากเกินไปหรือเปล่าเนาะลองถามคำถามกับใจตัวเองนะคะค่ะนี่แหละค่ะสำหรับดวงชาวราศีกุมคนมีคู่หรือคนมีความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะเนาะก็มาเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะถูกใจไม่ถูกใจหรือว่าตรงกับท่านใดนะคะคอมเมนต์กดติดตาม subscribe แม่หมอด้วยนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ